สวัสดีทุกท่านครับ ผมพี่ปานจากเพจสร้างบ้านขายสไตล์พี่ปานนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ทางทีมงานที่น่ารักของเราก็มามุงหลังคานะครับ ก็เราเจ้าของโครงการก็ต้องมาดูนิดหนึ่งเวลาเข้ามาส่งของนะครับ ว่าเรา ของที่เราสั่งนะได้ของคุณภาพตามที่สั่งไว้หรือไม่นะครับ วันนี้เราใช้เมทัลชีทขนาด จุดสามห้ามิลนะครับ แล้วก็ ตัวกันร้อนก็จะเป็น พี ยู โฟมนะครับ เป็น พี ยู โฟมขนาด จุดสองห้ามิลนะครับ แล้วก็ใช้สีเทานะครับ สีเทาก็ วันนี้ของถูกต้องนะครับ ก็คุณภาพเราใช้ของมอกนะครับ ทีมงานที่น่ารักก็กำลังมุงหลังคาอยู่นะครับ ก็ โครงการเรารับประกันของคุณภาพและใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างนะครับ เพื่อมอบสิ่งที่ดีและมีคุณค่าให้กับ ท่านเจ้าของบ้านทุกท่านนะครับ สนใจทักกันมาได้ครับ วันนี้ มุงหลังคาครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ ความหนาอยู่ที่จุดสองห้านะครับ
We get a kick from the sense of danger.
สี เทานะครับ มินิมอล
From Bar and Jack in a bottle of Coke. We are the people of simple pleasures. Sophisticated is not for the broke. We are young and shameless. We are young and shameless. We are, we are young and shameless and shameless. Based on only payment. We are, we are young and shameless and shameless. Based on only payment. Like savage creatures in boots and